อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เมื่อฝรั่งเศสยังไม่ว่าง อนาคตซีดานจะไปทางไหน ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซีนาดีน ซีดานเคยบอกว่าตัวเขาจะกลับมารับงานคุมทีมในไม่นานนี้ ซึ่งหลายฝ่ายต่างคิดตรงกันว่าซีดานกำลังรอจะรับงานคุมทีมชาติฝรั่งเศสตามที่เขาใฝ่ฝัน หลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะสหพันธ์ฟุตบอลตาไก่ตัดสินใจต่อสัญญากับดิดิเย่เดชองให้คุมบังเหียนออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นั่นจึงทำให้ดูเหมือนกุนซือวัย ห้าสิบ ที่ว่างงานมาตั้งแต่ออกจากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คงจะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆ จึงเกิดคำถามต่อมาว่าแล้วซีดานจะไปคุมทีมไหน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์เรื่องนี้กัน ยูเวนตุส อิตาลียังอยู่ในหัวใจของผม ผมใช้เวลา ห้า ปีในตูริน และยูเว่ยังมีความสำคัญสำหรับผม นี่คือสิ่งที่ซีดานเคยกล่าวเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอย่างที่สื่อมักจะบอก ซีดานมักจะให้ความสำคัญ เลือกทำงานในลีกหรือประเทศที่เขาคุ้นชิน และยูเว่ถือเป็นสโมสรที่มีประวัติสร้างชื่อให้กับซีดานมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะ และกิฟสื่อฝรั่งเศสรายงานว่ายูเวนตุสจะเป็นหนึ่งในทางเลือกการคุมทีมของซีดาน แต่อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นเป้าหมายอันแรกของเจ้าตัว แต่ซีดานก็น่าจะมีการประเมินความเป็นไปได้ถึงทางเลือกนี้ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาด้วย เพราะตอนนี้ยูเวนตุสยังมีมัสซิมิเลโน อาเลกรีเป็นผู้จัดการทีม พร้อมกับมีสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ไม่แน่ ด้วยความที่ทัพไอมาลาย มีการปรับเปลี่ยนเรื่องบอร์ดบริหารยกชุด และชุดที่ออกไปก็เป็นชุดที่สนับสนุนอาเลกรีมาตลอด ทีมชาติบราซิล หลายคนน่าจะพอได้ยินข่าวนี้มาบ้างกับที่เลกิฟรายงานว่าทีมชาติบราซิล สนใจดึงซีดานไปคุมรับงานทีมชาติ แทนติเต้ที่ลาออกไป หลังจากพาบราซิลไปจอดที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หลายฝ่ายนั้นมองว่าซีดานถือเป็นตัวเลือกโค้ชคนใหม่ที่ perfect มากๆสำหรับบราซิล เพราะอดีตยอดเพลย์เมเกอร์มีทั้งประสบการณ์โค้ช ผลงานและเป็นฟรีเอเย่นต์ เรียกได้ว่าถูกครบทุกช่องสำหรับโปรไฟล์โค้ชที่บราซิลมองหา แต่ทั้งหมดนี้มันคงขึ้นอยู่กับซีดานว่าจะมองว่าเส้นทางนี้เป็นการผจญภัยที่น่าสนใจสำหรับเขาหรือไม่ ปารีสแซงต์แชร์แมง แน่นอนลีกเอิงฝรั่งเศสลีกบ้านเกิด ถือเป็นลีกที่ซีดานเติบโตขึ้นมา เพราะฉะนั้นการเลือกคุมทีมในแดนน้ำหอมอาจมีความเป็นไปได้ โดยช่วงก่อนหน้านี้สื่อฝรั่งเศสอย่าง ไอ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าซีดานได้เคยมีการเจรจากับแปแชร์ โดยตอนนั้นแปแชร์หวังจะดึงตัวเขามารับหน้าที่ต่อจากมาริซิโอ โปเชติโน แต่ทว่าเป็นซีดานที่ปฏิเสธโอกาสนั้น เพราะต้องการรอคุมทีมชาติฝรั่งเศส แต่แน่นอนมาตอนนี้เขายังคงต้องรอไปก่อนสำหรับการคุมทีมชาติ ส่วนทางด้านแปแชร์ก็มีคริสตอฟ คาติเย่และมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คงไม่ได้กลับมาตามจีบซีดานในตอนนี้ แต่อนาคตก็ไม่แน่ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่ซีดานเป็นคนมาร์เซย์แท้ จึงมักจะมีแฟนบอลบอกว่ายังไง ซีดานก็ไม่น่าจะรับงานกับทีมอริอย่างปารีส แต่การไปคุมมาร์เซย์ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ยิ่งกว่าซะอีกในตอนนี้ กับเรอัลมาดริด ประวัติการคุมทีมของซีดานคือการคุมมาดริดล้วนๆ ไล่จากมาดริดชุดเล็กไปชุดใหญ่ แล้วก็เคยประสบความสำเร็จมามากมาย ทั้งแชมป์ลาลิก้าสองสมัย โดยเฉพาะแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสามสมัยซ้อน ฟังดูอาจจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้ แต่มาดริดก็ยังมีสัญญากับอันเชลอตติถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนพวกเขาไม่ได้มีแผนจะปล่อยอันเช่ออกจากสโมสร เพราะฉะนั้นณตอนนี้ช้อยนี้ยังดูไม่น่าจะเป็นไปได้ เชลซี อันนี้ยังไม่มีข่าวเชื่อมโยงใดๆทั้งสิ้น แต่เห็นแฟนๆสิงห์บลูอยากได้กันไม่น้อย เลยเอามาพูดถึงกันหน่อย โดยประเด็นหลักที่ช้อยนี้ดูจะห่างไกล เพราะเนื่องจากซีดานไม่ได้มีความคุ้นเคยใดๆกับพรีเมียร์ลีก รวมถึงอังกฤษ รวมถึงเรื่องครอบครัวของเขาก็ไม่ได้จะอยากย้ายมาอยู่ด้วย แต่หากเชลซีปลดแกรมพอตเตอร์เร็วๆนี้ แน่นอนพวกเขาคงมีการตามจีบซีดานเป็นแน่ แต่โอกาสสำเร็จคงน้อยนิด แต่แน่นอนเขาคือหนึ่งในช้อยในฝันสำหรับแฟนเชลซี รวมถึงหลายๆทีมด้วย นี่คือบทวิเคราะห์ทิศทางอนาคตต่อไปของซีดาน โดยกระแสตอนนี้ยังคงไม่แน่ชัด คงต้องรอจนกว่าจะหลังเดือนนี้ ไม่ก็หลังจบฤดูกาล แต่เราคิดว่ายังไงน่าจะได้เห็นซีดานกลับมารับงานโค้ชอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แน่นอน